ตัว อันนี้ปลาขาว ปลาแห้งนะ
ป่าไม้
หน่อไม้ก็มีนะ ตอนนี้เรามาเจออันผู้สาวลูกสอง เพิ่นขายอาหารอยู่แคมทาง อยู่บ้านโพนนี่ อุดหนุนเพิ่นก่อนเนาะ จักห่อหนึ่ง มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเดินทางไกลไปไกลมา เพิ่นขายทุกๆเช้า สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ตลาดต้นโพเนาะ หรือว่าตลาดเช้าหนองบก คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งตลาดเนาะ เห็นเขาเจ้าขายปลาหลาย ปลาขึ้นอยู่ที่ตลาดเช้าหนองบกนี่ เต็มเลยนะ หลายขนาด ปลาปากปลาขาวเนาะ อ๋อ ปลาขึ้นเนาะแม่เนาะ หลายขนาดเลย ปลาขึ้นอยู่ที่ตลาดเช้าหนองบก <laughs> ปลาขนาดนี้โอ้ ปลากะลินี่มีแต่ปลาปลาทั้งนั้นเลย
โลละ 30
โล 30,000
เด้อ ใผอยากกินปลา โล 30 ตลาดหนองบก
หากะมีมื้อนี้บ่
สองมื้อ
อ๋อ สองมื้อนี่ละปลาขึ้นนะ ปลาขนาด
โอ้ย อย่าไปถ่ายนะ ผู้ขายอะ นั่งอะ
อ๋อ ตัว
10,000 น่ะ
ปลาอีตู้บ่ ปลาสะอี โอ้ เดี๋ยวปลาอีตู้น้อย ปลาสะอี
2 โลปลายนะ
โล 80 แพงกว่าปลาปากเนาะ อันนี้ปลาขาว ปลาแห้งนะ
ปลาไม้
เลาะมันก่อน เต็มเลยปลานะ โอ้ มีฮอดอึ่งมาเลย อึ่งก็มีมัน โลละแสนอึ่งนี่
โลละแสน
โลละแสนกีบ นี่คือที่ตลาดเช้าหนองบกนี่
เออ ไปหา
อึ่งผักหวาน
แล้วไปเช้าบ่ได้เด้อ
บ่แพงปานใด
ไปเลยละได้
เป็นกระซามกระซาม
เอิ้นก้อยน้ำก้นมันมา ไม่ทราบได้ว่าเขียนกันอีกแล้ว
<laughs> โอ้เหลือตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียว
โลเท่าไหร่ไปอีตู้เดียวนี่
แพงใน70
70,000แล้ว ธรรมดาธรรมดา หน่อไม้ก็มีนะ จุจี้เนาะโอ้แมงจุจี้อันนี้ แมงจุจี้ ไม้เลี้ยงน้อง งามขนาดนั้น ของอยู่ของกินหลายเลยพี่น้องเอ้ยตลาดเช้าหนองบก อาหารธรรมชาติล้วนๆ หน่อไม้ โอ้แมงไม้รวมเนาะ
โดยเอานะแม่
กล่อง10,000
10,000 กีบ เอาจากกล่องไหนเนาะ
กล่อง10,000บ่
โดยกล่องละ 10,000 ใหม่ๆได้เฮาหากะลวกมันนี่
เฮ็ดหยังกินวะ แม่ก็เนี่ย
แมงขมันแหละนะคะ
แมงมันแมงมันเนาะ
เออ
ฮะกล่องหนึง
กล่องไหนเนาะ
กล่องใดก็ได้
กล่องนี้บ่
กล่องใดก็ได้เอาเลย
โต
มีแมงมันแมงตับเต่า บ่มีแมงเม่าดิ บ่มีเนาะ จิ้งหรีดจะมีบ่
จิ้งหรีดมี
โอ้ผสมกันหมดเนาะ
เอาสองเนาะ
หอยเนี่ย หอยจูบ โซนนี้ขาย พวกหมากเล่นหมากนาวเนาะแล้วก็พืชผักทั่วไป
ไอ้นี่สั่นมาขายแล้วบ่รู้คือจับ
สบายดีแม่ ขายปิ้งขายจ้ามคือเก่าเนาะ
ขายปิ้งขายจำเอ็นมาเด้อจำละ5,000 กีบ5,000 กีบ
งัวบ่ควาย
ควายเอ็นควาย
เห็นควาย ซิมไม้หนึง เอาตัวฮ้อนเด้อ เห็นควาย
กินหน่อยแท้
บ่มีลาปลานะมื้อนี้เนาะ
สะออดปูสะออดปลาลายก็ได้กระดอ
มีแต่ปิ้งมาเนี่ย เห็ดขอกเห็ดเข็มเห็ดนางฟ้าเห็ดสังกะมีเนาะผักขะแยงผักบงมีหมด อาหารทะเล สอนแต่ปลาน้ำคลองนะพี่น้องปลาลายเลย อึ่งก็มีเนาะผักหวาน เต็มเลย ทีนี้พาพี่น้องแวะเบิ่งตลาดเช้าหนองบกน้อยนึงเนาะพี่น้องโอ้โธ่อาหารการกินหลาย โดยเฉพาะปลาเป็นตาสะออนเด้อ ตอนนี้บาซอนอยู่ที่บ้านโพน เทศบาลเมืองหนองบก เช้ามื้อนี้อยู่ที่หนองบกอากาศดีเมื่อคืนนี้มีลมเย็นพัดมาโซยๆพี่น้อง คิดว่าฝนสิตกก็บ่ตกซ้ำ แต่ว่าอากาศก็เย็นดีอยู่สบายเนาะ เมืองหนองบกก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของแขวงคำม่วน ตามที่บ่าวสอนคิดว่าได้เนาะ เป็นตัวเมืองใหญ่อันดับ2รองจากเมืองท่าแขก เพราะว่าเป็น ตัวเมืองที่เจริญพอสมควรเนาะ แล้วก็เป็นตัวเมืองที่ใหญ่ มีชายแดนติดกับประเทศไทย เมืองหนองบกมีอยู่3ตลาดใหญ่พี่น้องเอ้ยมีตลาด แลงหนองบกตลาดแลงดงขวาง แล้วก็ตลาดต้นโพหรือว่าตลาดเช้าหนองบกนี่แหละเนาะ3ตลาดได้พี่น้องเอ้ย อาหารการกินนี่อุดมสมบูรณ์ เมืองหนองบกเนี่ยเป็นเมืองที่มีชื่อเสียง ทางด้านศิลปะวรรณคดีเนาะ เป็นต้นว่ามีหมอเป็นเมืองหมอครับหมอลำก็แม่นเป็นเมืองปั้นหม้อหล่อไหพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
ตอนนี้เรามาเจออันผู้สาวลูกสองเพิ่นขายอาหารอยู่แคมทาง
เอาออกหรืออายเอาดู
อยู่บ้านโพนนี่อุดหนุนเพิ่นก่อนเนาะจักห่อหนึ่งส้มหยังก็
ส้มป่า
ส้มปลากับส้มหยัง
มีแต่ส้มป่าอย่างเดียว
ใช่ว่ามีส้มหมู
มีส้มหมูค่ะ
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ข้าวเหนียวก็มีบ่
ข้าวเหนียวบ่มี
แม่ยังใส่ในกระติบค่ะ
บ่ติบข้าวสิ
สองอันขายคู่มื้อบ่
ขายคู่มื้อ
ปิ้งหมูกับส้ม
แซ่บได้บ่เอาบ่
ส้มปลาบ่
จ้า
ฮะเอาแล้วปิ้งเอาตลาดเช้าหนองบกละอยากได้แต่ข้าวแล้วบาดนี้ได้
ข้าวละทักพุ้นเด้อนี่ค่ะ
โอ้หาพี่น้องบ่
บ่นี่นะ
ไปขายปิ้งหมูได้ใกล้สิสุกเลย
ไปแล้วสุกแล้วทาง
นี่เดี๋ยวปิ้งหมูกับส้มหมูเนาะ
จ้าส้มปลา
ส้มปลาส้มปลามาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใดเดินทางไกลไปไกลมาเพิ่นขายทุกๆเช้าอยู่ต่อหน้าเดินบานหนองบกนะขายของกินสุกมีส้มปลาเนาะกับชิ้นหมูเนี่ย
แซ่บ
เมื่อก่อนเด้อ
ไปละติดใจ
เมื่อก่อนกินแล้วติดใจบ่โอ้
เอาค่ะบางคนก็เจ้าซื้อไปห่อหนึงเนาะซื้อไปห่อหนึงแล้วก็มันแซ่บก็เจ้าก็กลับมาซื้อห้าหกห่อแล้วบัดนี้
โหเบิ่งเอามาลองมันก่อนซะบางทีติดใจนะ
จ้า
แวะซื้อของกินนำน้องสาวเนาะพี่น้องอยู่ทางนี่จะมีทางสี่แยกแยกเบื้องขวามือไปบ้านดงบูนซื้อมันไปลงขวางเนาะเลี้ยวซ้ายแม่นออกไปทางหนองบกแต่มันออกไปทางท่าแขกเนาะทางเบื้องขวามือนี่จะเป็นตลาดแลงดงขวางเป็นเปิดเฉพาะตอนแลงทางเบื้องขวามือแม่นโรงเรียนม.ปลายหนองบกพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นเส้นทางหลักเส้นทางเลขที่11เพิ่นขูดทางเนาะน่าจะปรับปรุงถนนหนทางใหม่เพราะว่าทางเปเพหลายช่วงนี้ถนนเลขที่11จากเมืองท่าแขกหมดแล้วลัดไปฮอดสวรรณเขตหมดแล้วพี่น้องเอ้ยไปทางไปฮอดนครไกรสอนหมดละหรือว่าไปทางแก้งกระเบาก็ไปทางนี้ก็ได้คือกันครับต้นดอกไม้อยู่ภาคเบื้องซ้ายมืองามขนาดเนาะจักบัวต้นอย่างพี่น้องต้นดอกผางบ่เนาะเอาสอนบ่แน่ใจแล้วนี่ นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งตลาดเช้าหนองบกพี่น้องเอ้ยสะออนอาหารการกิน ปลาหลายอีหลีแต่ก็บ่แพงบ่แพงปานใดเนาะอึ่งก็บ่แพงอึ่งโลแสนเดียวเนาะแสนกีบตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ180-190 บาทนี่แหละคันอยู่บนอื่นแหละประมาณ120,000 130,000เนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสบายดี